สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรามาพบกับ
กับ 1N
2K
Channel วันนี้นะคะพวกเราก็จะมากินหมูกระทะให้ทุกคนดูกันนะคะ พวกเราก็จะมีหมู มีผัก แล้วก็มีหมูสามชั้น แล้วก็มี อะไรอะฮอทดอก ฮอทดอก ฮอทดอกนะคะทุกคน เรามาเริ่มกินกันเลย มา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 
หิว
เช็ดเช็ดเช็ดโอโอ มันสุกแล้วใช่ปะ
สุกแล้ว
หมายแล้วตอนแรกได้ตัดออก ไม่ต้องตัดออก กระจะช่วย
โบ๊ะบ้ามาก
วันนี้พวกเราไม่มี challenge นะคะ แต่หลุดเบาๆคือวันนี้เพิ่งได้กินข้าวเช้านะคะเนี่ย ทุกคนดูน้ำจิ้มของเรา น้ำจิ้มของเรามีกระเทียมด้วยดูสิ
ควรเต็มหน้าเลยค่ะตอนนี้
อยากได้ผัก
เลย
เมื่อเพื่อนโอ้ เมื่อเพื่อนจิ้ม ฮอทดอกไว้ได้นะคะนี่นะคะ
เอาผักอะไร
เอาผักมาห่อ
อันนี้เนาะ หยิบมาเลย หยิบมาเลย
ดูสิผักเราเหี่ยวเฉาหมดแล้ว เอากระจาดนั้นลงมาให้หน่อยเพื่อน เพื่อนอย่าคาแต่กินฉันรู้ว่าเธอหิวนะ ก็คือเอาผักอันนี้ออกด้วยทุกคน
แกมันไหม้แล้ว
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะว่าอะไรรู้ไหมคะเราจะมาห่อให้ทุกคนดูนะคะ
ยิดยิดมากินมา Thank you.
อ่ะ เอาขึ้นไปว่างไว้ให้เพิ่มเอาไว้เป็น props ให้ทุกคนดู เอาไหมเอาผักไหม ห่อไหม
หน้าเรานี่สุกหมดแล้ว
นี่นะคะทุกคน
เราก็จะมาห่อ
โอ้ยลืม เรามีสาหร่ายด้วย แต่ว่าเขาไม่ได้จ่ายเราต้องฉีกก่อนนะคะทุกคน
ขอโทษในความกระทะดำนะคะ เพราะว่ากว่าเราจะเปิดคลิปได้ก็นานมันก็เลยดำค่ะ
ไฟมันแรงมากเอาตัวนี้วะเอา
ไฟมันแรงมากทุกคนเอออันนั้นเอาอันนั้นมาลงเอาตัวนั้นตีไข่ด้วยสิทุกคน
โอ้ย
ทุกคนมันไหม้จริงนะ คือแบบว่า
คือกว่าเราจะได้กินนะคะทุกคน
เราจะได้กินกว่าเราจะได้ถ่ายคลิป
มันคนเนี่ย
เออ ถ้ามันดูน่าเกลียดไปก็ขอโทษด้วยนะคะเพราะว่าหิว <laughs> หิวมากๆเลยแต่กระทะดำมาก เราเพื่อนกี้จะกินผักนะคะเราไม่ค่อยสันทัดกับผักในหมูกระทะถ้ากินหมูกระทะเราไม่ค่อยกินผัก
เอาค่ะ
เราไม่ชอบ
เราจะกินทุกอย่างค่ะ
ที่เราไม่ใช้เตาไฟฟ้าเพราะว่ามันดู มันไม่ได้ดูหรอกคือแบบ มันไม่หอมอ่ะทุกคนมันไม่หอมเอาน้ำซุปใส่
แป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้ย
เอาผักใส่ก่อนนะคะทุกคน
เธอไม่สามารถจะฉีกข้าว
เออ
อะไรกินอะไรเข้าไปอ่ะทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ นี่ทุกคนดูผัก นี่คือหมูที่เราย่างไว้แล้ว
ไม่ได้ตะกะเลยนะคะ <laughs> ไม่ได้ตะกะเลย
ไม่อยากกินสาหร่ายอ่ะ
ทุกคนนี่หมูที่เราย่างไว้แล้วเราก็จะแบบ เราลืมเอาสาหร่ายวางทับไว้อย่างนี้ก่อน on top กันเลยนะคะ
กินแบบส้มตำนะ
อุ้ยจะกินได้เหรอวะ
แล้วก็เอาหมูทับลง เฮิร์ชนี่นะคะทุกคนแล้วก็แบบ หง
เราทำแค่นิดเดียวพอนะคะ อือหือ
มันอร่อยมากทุกคนสุดคอย
อุ้ย หมูหก หมูตก
ผักสลัดคือที่สุด เราก็จะกินแบบนี้ ห่อไปเรื่อยๆเพราะอร่อยมาก กินแบบเราอะเอาแบบเนี้ย คนลองไปทำตามนะ เชื่อเลยว่าทุกคนต้อง อยากกินกับเรา ก็จะมีเนี่ยเราจะกินหมูสามชั้นให้ดู
ไม่จานอะไรจะพอ
ลองชิมมาแล้วเพื่อนเนี่ยแต่ลองห่อดูนะคะอร่อยมาก
อืม กินผักก่อน
อันนี้เปลืองยังวะ ปุ๊บ วันนี้เราจะไม่โบบะ ขนาดไม่โบบะนะเนี่ย นี่ ทุกคน
จริงๆฮอทดอกเขาต้องกินอะไรนะ
อะไร ทุกคนดูนี่ สาหร่ายกับหมู นี่นะแล้วก็ต้วยกับน้ำจิ้ม แล้วก็ยัดเข้าปากไปเลยค่ะ
คิดไงครับ แซ่บปะ
มันติดอะมันติด ไม่ตัดยัง
อร่อยมาก หมูเราก็หมักเองทุกอย่างเราทำเองหมด แต่เราไม่ได้ปลูกผักเองนะ ถ้าปลูกผักเองชาตินี้ก็คงไม่ได้กิน
เลี้ยงหมูขาหมูเอง
หมูก็ไม่ได้ฆ่าเอง ทุกคนฉันมีเรื่องจะแจ้ง ทุกคนดูเห็ดนี่สิ ทุกคนดู ฝีมือโดยคุณ ฉันก็นึกว่านางทำอะไรนะคะนางก็หยองหยองหยองเลยนะคะ นางก็แบบ ยังไง
เธอบอกเธอช้าไป
หันไปอีกที ล้างเสร็จแล้วเหรอ ก็เลยจะบอกว่าจัดใส่ถาดให้มันสวยๆนะมันจะได้ถ่ายรูปออกมาดีๆเป็นไงล่ะ หมุนอัพฮับ
บอกช้าไปค่ะ
ทำอะไรอ่ะ
พี่ก็แม่หมูสามชั้น
ไม่ค่ะเราไม่กินเราไม่ชอบ
คุณกิ๊กไม่กินหมูสามชั้นนะ
เหมือนบ่มีมุกเหม็นเลย
วันนี้ไม่มีมุกเล่น
พวกผักไทย
มุกผักไฟมุกผักไฟคลิปที่แล้ว ทุกคน โซยใส่ด้วยกันนี่คือกระเทียม
เออเนาะ
น้ำจิ้มเราก็ไม่บอกนะว่า เอาซื้อมาจากไหน
เราทำเองค่ะ
กระเทียมเรายังทุบเองเลย
แต่มันคือน้ำจิ้มสุกี้ที่อร่อยมากๆ ที่ทุกบ้านต้องมีกิน นี่คือผัก
ร้อน
เป็นอะไรคะ
ทุกคนนี่คือสันคอ สันคอสไลด์อ่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่ใช่อะไรมันจะเอาหนู
กรอบ
มีหมดยัง
ยังไม่กินใช่ไหมสามชั้น
เออเอาไม่กินเหรอ
ไม่
อ๋อเพื่อนไม่กินสามชั้นนะ ไม่รู้จักของอร่อย
ใช่
ฉันไม่กินฉันไม่ชอบ
เราจะมาห่อ
ออกสิแซ่บนะ
อดจะแซ่บ
แซ่บมึงก็ไม่ใช่แซ่บกู แรงอยู่นะ
ทำไมเบ้าคำหยาบจังเลยอ่ะ
วันนี้เราไม่มี challenge เราพูดได้
เออน่าสีเฮ็ดคำหยาบโอ้น่าสีเฮ็ด challenge
เราอยากลองกิน
คลิปหน้าอาจจะมี challenge นะคะ
อาจจะ
อาจจะ คลิปหน้ามีงบหรือยังยังไม่รู้เลย ต้องมี ไม่ได้บังคับแต่ต้องมี
ฝากติดตามว่าคลิปต่อไปเขาจะกินอะไรนี่ทำไมมันขึ้นนะ
ไม่รู้วันนี้คุณกี้พูดเยอะเพราะว่าคลิปที่แล้วเขาไม่ได้พูด <laughs> เราจะขอคำนี้
มึงเอาผักลงหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ได้จ้ะแป๊บนึงนะจ๊ะกินก่อน
เอาผักจากนี้ก็ได้
เอา
นี่อ่ะ เดี๋ยวจะคืนให้ ฝีมือการหั่นโดยคุณกี หั่นเองกิน
ล้างผักโดยเราเองนะคะ
กูก็ล้าง
อะไรอ่ะ คุณกิ๊ก คุณกินกันชื้น คนกินกันชื้นเหรอ
ไม่เห็นนะ
ล่าสุด
เพื่อนฉันกินกันชื้นทุกคน
กินกันยืดเนี่ย
เอาไว้ข้างล่างนั่นแหละ หมูสามชั้นหอมมาก
คุณกินกะเพราโคตรอะไรแล้วมั้ง
อะไรนะ หมูสามชั้นเหรอ
อืม
มันหอมมาก
มึงกลับหน่อย มองไม่เห็น
ทุกคนเห็นนี่ไหมทุกคนดูหมูดิ หมูมันแพง หมูมันแพงแต่เราอยากกินหมูกระทะนะคะอยากกินหมูกระทะ
คืออะไร
ฮะ
คือเราเอาไปเลย
นี่ อันนี้ใส่หมู น้ำจิ้มมากระเทียมแล้วก็ กระเทียมแล้วก็น้ำจิ้มน้ำจิ้มแล้วก็กระเทียม
โอ้ย
ทุกคน เป่า
ทำไมมันเป็นอย่างนี้
ต้องกิน
เจะเบิงตอนหมู กินข้ามเดียว
เสียงไปไหน
โอ้ย กินข้ามเดียวคือติดข้อไปเลยนะคะ
เอาลูกชิ้นเอาฮอทดอกให้หน่อย พี่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขออภัยในเสียงรถด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าบ้านเราอยู่ติดถนนแล้วก็
บ้านเราเป็นทางผ่านนะคะทุกคน
ทางผ่านเพราะว่ามันจะมีขนดินอยู่ตรงข้างใน อยากมาเที่ยวแถวบ้านเราก็นั่นนะบ้านเราอยู่แถวสวนสัตว์
เอาสาหร่ายให้หน่อย ตัวสีเล่นมุกข้างทาง คิดบ่ออกเล่นบ่ได้ค่ะ
ยังไม่ได้เล่นยังไม่ได้เล่น
เรายังไม่ได้เล่นมุกเลยนะ เราคิดมุกไม่ออกเราไม่เล่นดีกว่า
มันนึกถึงมุกไป
มุกผักพายมุกผักพายของคุณกี้ มุกผักพายในตำนาน
อุ้ย
ไฟมันไม่แรงเหมือนตอนเปิดเพราะตอนนี้ทุกคน <laughs> กำลังอยู่ท้องกันแล้วนะคะ ว่าไปวันนี้วุ่นวายตั้งแต่เช้าเลย อะไรของเธอเนี่ย อะไรของเธอเนี่ย
เอาสาหร่าย เอาสาหร่ายมาให้หน่อย
สาลุย สาลุยลุยลุย
สวยล่ะค่ะ สาหร่าย
พัก พี่ต้องพัก
พักหน่อย
ไม่มีใครเล่นกับเราเลย
น้ำย้อยปอกปอก น้ำย้อยปอกปอก พวกเราก็อิ่มกันแล้วนะคะทุกคนวันนี้กินได้เยอะมาก กินได้เยอะมากมากเลยนะคะ อิ่มดูสภาพอิ่มของแต่ละคน
ดูทอง <laughs> ดูทอง
พวกเราก็ ขอลาไปก่อนนะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของพวกเรานะคะ คอนเทนต์ต่อไปพวกเราจะมาทำอะไรก็รอติดตามชมด้วยนะคะไปแล้วบ๊ายบายขอบคุณค่ะ